เวียดเวียด
ลงกับทะเบียนกับอสมนะคะลงทะเบียนกับอสมนะคะ
โอ้
โอ้ยบ้องลูกบ้องหลานได้ไงเนี่ยเด้อใหญ่รถเด้อเช้าเช้าเช้า
เอามีดมาข้อแม่ เอามีดมาข้อแม่ ข้อเล็กนะเปิ๊กเปิ๊กเปิ๊ก
บอกไม่ได้เหียเลย
บอกล้มซ้ำนี่ผมมีปัญหาหรอก ย่านไหนแค่มันหมุนบักหมุนนะ
โอ้ย
หมุนหมุน
ยกโดมนี่ไปจะไปวางไหนนี่ ไหนล่ะเครื่องเสียงของไฟล่ะ ที่ไอ้บ้านเนี่ย
ไม่เลย ของใครล่ะ
เดี๋ยวตัวก้นเนี่ยหน่อยๆเด้ อย่านหนาวอ่ะนะ
ครับไปเดี๋ยวหลายคน เอาได้คนจับ
พวกผมจอดรถไกลๆหมดอ่ะผมรถไปได้
ไปว่าจะกำลังมันหมุนมาเลยน่ะมันก็หมุนหรอกครับหมุนกลับมันกลับมัน
พอดีแค่ไหนแล้วมันจุดความแล้วไม่ไง มันจะว่าความหมด
ผมมุดใต้โต๊ะ
บ่ได้แล้ว
แล้วมัน ให้ผลเรียนค่อยๆแม่บ้านนะ เดี๋ยวเปล่าเด้อมันล้มมันเป็นอย่างนั้นมันล้มจ้าล้ม
รถหัวยังไม่ขาวรถตัวยังไม่ขาว
นี่หยังนี่หยังนี่หยัง ก็เดี๋ยวกล้องหน้ารถเอาเด้อทายเจ้าล่ม โทรศัพท์มากล้าทาย กล้องหน้ารถทายได้เลยนะ
บ้าน
แขน
เขาว่าย้ายไปวัดก็เป็นแบบไหนไม่รู้เหมือนกัน
ต่อวันต่อไปนะ
มันจะเข้าไปได้ไหม ศาลาวัด
ไม่ดอกเขาบอกออกมาหรอกเข้าไปได้เขากลัวมากหรอก มึงเห็นมายืนตรงนี้เรื่อง ยายไม่ยาย อาดเดี๋ยวว่าคนแห้ง ทั้งฝนทั้งลมเลย นั่นมาสักไข่เนี่ย มาสักไข่ย่านเนี่ย
หมอก็ย่านป้าสิหมอ อาจารย์ลงมาทำไม
รถไหนไปรถไหน ไปเอารถเหรอ
รถจังไหน
พูดอะไรรถนี่ไกลกูเนี่ย ไม่ได้สรุปว่าต้องเฮ็ดจังไดต่อ โอ้ย ว่าพ่อขอต่ออยู่แล้วก็ยากเลย น้องมองเหรอ หมอก็อยู่หนีอยู่แล้ว แต่จักเปอร์เซ็นต์แล้วน้องมอง ใช่ยังครับ เฮ้ยล่มก่อนมาท่านเลยถ่ายรูปตามเห็นมูเขาถือเองนี่แหละถ่ายรูป มูเขามา <laughs> ผมมาได้ถือถ่ายรูปคือมูเลย ป้าก็ตีโทษเองแหละ ว่าถ่ายมือหลังก็ได้ดอก
รับยา
ถ้าเร่งไผน่ะเหมาไปเอารถนะรถจอดญี่ปุ่น
นะครับนั่นไปเพิ่มนะครับนะ
แน่นปะ จะเดี๋ยวออกไปแน่นปะ
อ๋อกลับไปใหญ่แล้วนะครับ
เขาเลยเขาเรียก ตำรวจ เก็บกันหลังไม่น่ามาหรอก
แล้วเซ็นชื่อสักด้านนึงก่อนขอเป็นพิธี
ไม่รู้
ตัวมือเลยเส้นซื้อป่ะเนี่ย
บอครับบอ
มาเห็นหน้าเห็นตามันก็มีในคำสั่งหรอกกับลูกประกอบ
มีคำสั่งอะไร
เซ็นชื่อครับชื่อครับจะห้องคนอยู่แล้ว
ลูกสาวลงทะเบียน ครอบครัวผู้ป่วยเจ้าหน้าที่อาจารย์ว่า เขาจะอะไรไปฉีดวันอาทิตย์
เดี๋ยวเดือนหน้าเขาไปเดือน เดี๋ยวไปรู้จัก หัวหน้าเป็นบ่ครับ
เหรอ
อยากเป็นรถหน้าไปบอก
แล้วไผ
ครับ หัวหน้าจะอยู่ไหนรถอะ
บ่ไกลหรอก เดี๋ยวค่อยไป
ไปก็ได้
แน่นอนก็ได้หรอก
มาไปด้วยกันเนี่ย
โอ้งานมันไฟเลยครับงาน ขามเปีย ขี่ลงใส่รถเลย
ย่างไปเถอะ
จะค่อยไปยังเปล่าเหรอ
เต็มแล้วเวทีรถใคร อย่างวะ โอ้ยเต็มแล้ว โอ้ขอบคุณครับทุกคน
หัวหน้าตรงปากทางเข้าเลย
มากันละทั้งคู่
คุณมีจอดรถ
มาครับแปรทางเก่าคนนี้แล้ว
รถไหลกลับนะ
มุมนี่แหละ
มันตรงกัน
แล้วบ้านต่อไปยังไงพอคาดว่าไม่มีคนมา
เอ้ผู้แก่ว่าพอผู้ถามมาถ่ายนะครับ
แต่ว่าเป็นก็เห็นเด้เพราะว่าผู้เกี่ยวก็เป็นกับร้อยไปวัดด้วยกัน
หน่อยครับ
งั้นเราก็ออกไปทางอนุวัฒน์เนาะ
มาเพิ่นลงไปถึงมาเมื่อคืนเลย ดีนะน้องดีนะดีนะตกนี้
ก็ครูเกี่ยว ครูเกี่ยวก็ไปวัดคือเบนเนาะ
นี่รถเขาน่ะ
คนบ้าไปนะมัน เป็นจำแต่อยู่รถหัวหน้าตอนแรกเป็นยิจอตูนหัวหน้านี่นะคะ
จอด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  เนี่ยรถมาปะ ขอบคุณครับ
เปลี่ยนลงเลยเสียเจ้า
จอดเจ้าก็น้องวงกระแสไอ้ ก็น้องวงกระแสก็ยังจอดไกลอยู่เนาะเจ้าก็ได้ เอา เมียดบ่ไปนะ สิมีแต่อสมหรอวะ
เป็นหยังจะเอาฝนมานำเนาะค่ะเนาะ
<laughs>
ซุมื้อซุเว้นก็บ่ตกโอ้ย ว่าฉันว่าจังหยังเพิ่น
ก็สิมีแต่อสมซะละว่ามื้อนี้
มันก็ได้สิให้ว่าฉันบิดจักชั่วโมงแน่ก็บ่บิด
สรุปมองมาแล้วเลยสิมีคนมาบ่
ฉันว่าโอ้ยแล้วเนาะก็บ่แล้วเนาะแต่ละคน เอากันเบิ่งเขาเจ้าก็เป็น
มาดอกพ่อเฒ่าบ่มาดอกแล้วเท่านี้ล่ะ ผมมีอาวุธแล้ว มีประสบการณ์ มีประสบการณ์แล้ว อาวุธมาพร้อมแล้ว เอา ถ่ายวิดีโอถึงมาเนี่ยตาย